สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุไฮลา บินรือสะ ขอนำเสนอการรายงานผลการปฏิบัติงานของข้าราชการหรือพนักงานครูและบุคลากรทางการศึกษาองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น สายงานสอนครั้งที่ หนึ่ง ข้อมูลผู้รับการประเมิน นางสาวสุไฮลา บินรือสะ ตำแหน่ง ครู วิทยฐานะ ครูชำนาญการ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กมัสยิดอะมาดียะห์ สอนระดับชั้นอนุบาลปีที่ หนึ่งทับสอง จำนวน ยี่สิบห้า ชั่วโมงต่อสัปดาห์ เข้ารับการอบรมเพื่อพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา ให้สอดคล้องกับหลักสูตรการศึกษาปฐมวัย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ โดยคำนึงถึงบริบทของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กมัสยิดอะมาดียะห์ ผู้เรียนระดับประถมวัยชั้นอนุบาลปีที่ หนึ่งทับสอง มีการบูรณาการเรียนรู้กับวิถีชุมชน อำเภอสุไหงโกลก ออกแบบหน่วยการเรียนให้สอดคล้องกับหลักสูตรสถานศึกษาปฐมวัย สอดคล้องกับมาตรฐานคุณลักษณะที่พึงประสงค์ ตัวบ่งชี้ สภาพที่พึงประสงค์ โดยจัดโครงสร้างหน่วยการเรียนรู้ เลือกหน่วยการเรียนรู้ที่เหมาะสมกับบริบทของศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก สามารถนำไปปฏิบัติได้จริงในรูปแบบแผนการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ จัดกิจกรรมมุ่งเน้นการมีส่วนร่วมของผู้เรียน เพื่อแก้ปัญหาการใช้ทักษะพื้นฐานทางคณิตศาสตร์ ออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ที่หลากหลาย ใช้สื่อและนวัตกรรมเทคโนโลยีมาประยุกต์ใช้ในการจัดการเรียนการสอน เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โดยใช้กิจกรรมเกมการศึกษา ด้วยกระบวนการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning เพื่อให้ผู้เรียนมีความรู้ ทักษะ ตามหลักสูตรสอดคล้องกับมาตรฐาน คุณลักษณะที่พึงประสงค์ ตัวบ่งชี้และสภาพที่พึงประสงค์ตามแผนการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ที่ได้ออกแบบขึ้น พัฒนาสื่อนวัตกรรม เพื่อแก้ปัญหาการใช้ความคิดรวบยอดพื้นฐานทางคณิตศาสตร์ของเด็กปฐมวัย ชั้นอนุบาล หนึ่งทับสอง ส่งเสริมความสามารถด้านสติปัญญา การนับจำนวน หนึ่งถึงสิบ การรู้ค่าของจำนวน หนึ่งถึงห้า และการเปรียบเทียบโดยใช้เกมการศึกษาสอดคล้องกับหน่วยการเรียนรู้ มีการประเมินสื่อหลังจากการนำไปใช้กับผู้เรียนเพื่อนำไปปรับปรุง และสามารถให้คำแนะนำกับผู้อื่นได้ จากการออกแบบหน่วยการเรียนรู้ได้มีการทำเครื่องมือการวัดผลประเมินผลในแต่ละหน่วยการเรียนรู้ ที่สอดคล้องกับมาตรฐานตัวชี้วัด เพื่อประเมินผลให้ผู้เรียน และสามารถนำผลการใช้เครื่องมือไปปรับปรุงให้มีคุณภาพมากขึ้น และสามารถให้คำแนะนำกับผู้อื่นได้ มีการศึกษา วิเคราะห์ และสังเคราะห์เกี่ยวกับงานวิจัยในชั้นเรียนที่เกี่ยวกับการจัดการเรียนการสอน มาใช้ในการแก้ปัญหาการใช้ความคิดรวบยอดพื้นฐานทางคณิตศาสตร์ และพัฒนาการจัดกิจกรรม โดยใช้เกมการศึกษา ในฐานะครูประจำชั้นได้จัดบรรยากาศที่เอื้อต่อการเรียนรู้ของผู้เรียนให้น่าอยู่สะอาดและมีความปลอดภัย มีการจัดมุมเสริมประสบการณ์ต่างๆ เช่น มุมดนตรี มุมบทบาทสมมุติ มุมบล็อก มุมสร้างสรรค์ เป็นต้น ให้ผู้เรียนมีพัฒนาการดีทั้งสี่ด้าน เหมาะสมตามวัย เป็นไปตามคุณลักษณะที่พึงประสงค์ จัดให้มีการละหมาดสุนัตดุฮา อบรม คุณธรรม จริยธรรม ให้กับผู้เรียนทุกๆวัน ส่งเสริมให้ผู้เรียนปฏิบัติตนเป็นคนดี มีจิตอาสา ปลูกฝังผู้เรียนมีความซื่อสัตย์ มีทักษะชีวิตและทักษะการทำงานตามวัย มีความรับผิดชอบ ใฝ่เรียนรู้ มีวินัย รักษาธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ค่านิยมความเป็นไทยที่ดีงาม มีการจัดทำข้อมูลสารสนเทศของผู้เรียนอย่างเป็นระบบ โดยมีข้อมูลเป็นปัจจุบัน เพื่อใช้ในการส่งเสริมสนับสนุนการเรียนรู้แก้ไขปัญหาและพัฒนาคุณภาพผู้เรียนในลักษณะเอกสาร เช่น สมุดรายงานประจำตัวเด็ก แบบประเมินพัฒนาการทั้งสี่ด้าน แบบบันทึกการเฝ้าระวังและคัดกรองเด็กปฐมวัย ดี เอส พี เอ็ม และรายงานให้ผู้ปกครองรับทราบเพื่อให้เด็กได้รับการส่งเสริมพัฒนาการอย่างต่อเนื่อง จัดทำข้อมูลสารสนเทศของผู้เรียนที่ได้รับมอบหมายเป็นครูประจำชั้น อนุบาล หนึ่งทับสอง ในรูปแบบการวิเคราะห์ผู้เรียน การเยี่ยมบ้าน การประเมินพัฒนาการเด็ก การเฝ้าระวังและคัดกรองพัฒนาการรายบุคคล ปฏิบัติงานวิชาการ โดยรับผิดชอบโครงการกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน กิจกรรมวิทยาศาสตร์ กิจกรรมวันเมาลิด จัดประสบการณ์การเรียนรู้ให้กับผู้เรียน ร่วมกับคณะ โดยใช้สื่อที่สร้างขึ้นเอง จัดทำแผนปฏิบัติการประจำปีงบประมาณของสถานศึกษาในแต่ละปี มีส่วนร่วมในการจัดทำหลักสูตรสถานศึกษาและแผนพัฒนาการศึกษา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ของสถานศึกษา จัดตั้งกลุ่มไลน์ชั้นเรียน เพื่อเป็นการสื่อสารระหว่างครูและผู้ปกครองในการจัดการเรียนการสอนความร่วมมือด้านต่างๆ ข้อมูลมาจัดทำเป็นสารสนเทศมีข้อมูลรายละเอียดของผู้เรียนที่ครอบคลุมสามารถนำข้อมูลมาใช้ในสถานการณ์ เช่น ข้อมูลครอบครัว ข้อมูลการเจริญเติบโต รายงานผลการประเมินผลพัฒนาการทั้งสี่ด้าน พัฒนาตนเองอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง โดยการศึกษางานวิจัยที่เกี่ยวข้อง สร้างสื่อนวัตกรรมการเรียนการสอนให้สอดคล้องกับหน่วยการเรียนรู้ ศึกษาค้นคว้าหาความรู้เกี่ยวกับการพัฒนาสมรรถนะวิชาชีพครู จากเว็บไซต์หน่วยงานทางการศึกษา ได้สร้างชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ Professional Learning Community พี แอล ซี เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้ เพื่อให้บรรลุเป้าหมายร่วมกันในสถานศึกษา เพื่อสร้างองค์ความรู้และนวัตกรรมไปใช้ในการจัดการเรียนการสอน นำสู่การแก้ปัญหาและพัฒนาผู้เรียน นำผลจากการอบรมและการเข้าร่วมชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี ไปใช้สร้างสื่อ นวัตกรรมการเรียนการสอน ศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับการแก้ไขปัญหาการใช้ความคิดยอดพื้นฐานทางคณิตศาสตร์ โดยใช้เกมการศึกษาร่วมกับคณะครู การพัฒนางานที่เป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาผลลัพธ์การเรียนรู้ของผู้เรียน ประเด็นท้าทาย เรื่อง การแก้ปัญหาพัฒนาการด้านสติปัญญา การใช้ความคิดรวบยอดพื้นฐานทางคณิตศาสตร์ โดยใช้เกมการศึกษา สำหรับเด็กปฐมวัยชั้นอนุบาล หนึ่งทับสอง จำนวน ยี่สิบเอ็ด คน หนึ่ง สภาพปัญหาการจัดการเรียนรู้ การจัดกิจกรรมการเรียนการสอนสำหรับเด็กปฐมวัยในภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำหรับเด็กระดับชั้นอนุบาล หนึ่งทับสอง ส่วนใหญ่พบว่าเด็กมีปัญหาพัฒนาการด้านสติปัญญาในการใช้ความคิดรวบยอดพื้นฐานทางคณิตศาสตร์ ไม่รู้ค่าของจำนวนและตัวเลข สามารถนับปากเปล่า หนึ่งถึงสิบ ได้ แต่ไม่รู้ค่าของจำนวน ขาดความมั่นใจในการคิดรวบยอด การแก้ปัญหาพัฒนาการด้านสติปัญญาการใช้ความคิดรวบยอดพื้นฐานทางคณิตศาสตร์ โดยใช้เกมการศึกษาจะช่วยให้เด็กมีความคิดรวบยอด กล้าแสดงออก รู้ค่าของจำนวน สนุกและมีความสุขในการเรียนรู้มีความพร้อมที่จะเรียนรู้ในระดับชั้นที่สูงขึ้น สาม ผลลัพธ์การพัฒนาที่คาดหวัง เชิงปริมาณเด็กชั้นอนุบาลที่ หนึ่งทับสอง ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก มัสยิดอะมาดียะห์ ได้รับการแก้ไขปัญหาการใช้ความคิดรวบยอดพื้นฐานทางคณิตศาสตร์ และมีความคิดรวบยอดพื้นฐานทางคณิตศาสตร์ เชิงคุณภาพเด็กชั้นอนุบาลที่ หนึ่งทับสอง ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก มัสยิดอะมาดียะห์ได้รับการแก้ไขปัญหาการใช้ความคิดรวบยอดพื้นฐานทางคณิตศาสตร์ และทักษะด้านพื้นฐานการใช้ความคิดรวบยอดพื้นฐานทางคณิตศาสตร์ที่สูงขึ้น ข้าพเจ้ามีความซื่อสัตย์ สุจริต รักษาประโยชน์ส่วนรวม ไม่อาศัยหรือยินยอมให้ผู้อื่นใช้อำนาจและหน้าที่ของตน เพื่อแสวงหาผลประโยชน์ ปฏิบัติตามระเบียบ กฎหมาย นโยบาย และคำสั่งของผู้บังคับบัญชา มีความวิริยะ อุตสาหะ และอุทิศเวลาให้แก่ทางราชการ รักษาคุณภาพตามมาตรฐานวิชาชีพและจรรยาบรรณวิชาชีพ มีจิตสำนึกดี มุ่งบริการต่อกลุ่มเป้าหมายโดยไม่เลือกปฏิบัติ รักษาภาพลักษณ์ความสามัคคีในองค์กรและสังคม จบการนำเสนอ ขอบคุณค่ะ